สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ ที่ช่องปลาแป้งกับน้องบุญนะจ๊ะวันนี้แป้งก็จะพาทุกคนมาเก็บหน่วยหม่อนนะจ๊ะไปเดี๋ยวจะได้มาได้น้อยมาเก็บกันเลยจ้ะมาเร็วต้นบุญมาเร็วต้นบุญมาเก็บเร็ว
โห
เต็มเลยหน่วยยังใหญ่มาดู
นั่น
เห็นละ
เจ็บใจ
หน่วยใหญ่คักน่ะ
เจ็บใจ
อืม
หน่วยใหญ่มาก มันเก็บหน่วยซุกๆส่วนมันเก็บสีแบบนี้
เจ็บ
เออ
จี
สีสีเนี่ยใส่ถุงใส่ถุง
เออ
มาถ่ายข้างในด้วยก็ได้นะ
เออ
มาเก็บเองเนี่ย
อืม
มาต้นบุญมาทางนี้ต่อแล้ว
ลูกใหญ่
โอ้ลูกใหญ่คักแท้ ต้นบุญมันจะตก
จะบุญเก็บ
โอ้ทุกคนมันเยอะมาก เต็มเลยน่ะ
อืมหามา
ลูกใหญ่คักอยากกินนะ
สอง เจ็ดสี่
เจ็บเจ็บเลย
ไม่
ถ่ายต้นบุญเก็บด้วยเด้อ โอ้โห ดูข้างบนดู
อืม
เต็มเลย
เจ็บเลย
เออทำไม ทำไมป้าเปิ้ลไม่มาเก็บเนาะ
โน ปาตู
<laughs>
อ่า
แสดงว่าไม่มีคนมาเก็บเลยนะเนี่ย
อืม
โอจ้า
มาจ้า
อ่า
ดู เต็มเลย ใส่ถุงใส่ถุง
ดู ดู
ไหน
ดู ตากิน
อืมกินเถอะ
ตาจู
เก็บ
ดูมันเยอะมากเลย หน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ดูอยู่ทางนู้นก็มี เต็มเลยอะ ดูมันมีแต่พวงใหญ่ๆ เยอะมากเลย เห็นแล้วเป็นตาสะออนมากเลยดู หนูได้เยอะมากมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ใจ
อืม
หน่วยใหญ่ๆมากเลย
ไปบุญเปิดตู้ได้ไหม
ใจ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องแป้งด้วยเด้อจ้ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย